แต่การที่เรามีมาตรฐานเนี่ยมันจะทำให้เราไปได้ไกล กระบวนการผลิตคือมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานการผลิตไอศกรีมนั้นเป็นระดับโลกนะ หัวใจสำคัญเลยที่เราชนะ คำเดียวสั้นๆ เพราะเรามีโรงงานผลิตและเราได้มาตรฐานอย.ตำบลบ้านใหม่เนี่ยมันเป็นตำบลเล็กๆแต่ว่ามันจะมีผลไม้ประจำถิ่นคือละมุดพันธุ์มะกอกเป็นละมุดพื้นบ้านปลูกทั่วไปในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็อีกหลายๆที่เราได้มีโอกาสชิมละมุดอันนี้อร่อยมาก หวานฉ่ำแล้วก็มีความกรอบไม่เละแปลกไม่เหมือนกับละมุดที่อื่นแต่พอปี54เนี่ยเกิดน้ำท่วมใหญ่ละมุดก็ตายไปเยอะที่รอดเหลือเนี่ยนะครับประมาณ600กว่าต้นแต่ปัญหาใหญ่ก็คือละมุดเนี่ยไม่มีราคาโลนึง5บาท10บาท ก็เลยไม่รู้จะปลูกไว้ทำไมผมก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงจะพัฒนาละมุดตัวเนี้ยให้มีคุณค่าก่อน ก็โดยการที่ นำไปขึ้นทะเบียน GI ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา ต้องผ่านเรื่องของการอะไรตรวจสอบดินน้ำ อากาศรสชาติ เพราะว่าละมุดนี้มันถูกปลูกบนดินตะกอนริมแม่น้ำคลองบางแก้ว แล้วก็มันไม่ใช้สารเคมีเลย มันจึงมีแค่3ตำบลของอำเภอมหาราชเท่านั้นอำเภอตำบลบ้านใหม่ ตำบลท่าตอตำบลบ้านขวางก็ถือว่าเป็นผลไม้พื้นถิ่นอันเดียวเลยนะครับชนิดเดียวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มันทำให้เห็นว่าไอ้ละมุดตัวเนี้ย มันมีคุณค่านะ ทดลองขาย นะตั้งราคาโลละ30บาท40บาทและ50บาทเลย ปรากฏว่าละมุดที่50บาทเนี่ยขายหมดก่อน เป็นที่ตกใจกันมากชาวบ้านนี่ตกใจกันหมดคนที่มาซื้อเนี่ยสนใจชอบบอกอร่อยมากก็มาซื้อตลอดเลย ทำไมเราถึงใช้คำว่าละมุด100 ปี เนื่องจากว่า ลุงเช้าเนี่ย เขามีสวนละมุดอยู่แล้วเขาไปอยู่ต้นหนึ่งเก่าแก่มากลุงเช้าเนี่ยอายุ70กว่าแล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเกิดมาเนี่ยเขาก็เห็นไอ้ละมุดต้นนี้อยู่แล้ว ก็เลยเอา นะฮะไอเดียว่างั้นตั้งชื่อว่าละมุด100 ปีบ้านใหม่แล้วกัน ก็ทำให้คนเริ่มรู้จักทั้งหมดคือการสร้างคุณค่า มันเป็นผลไม้ที่เก็บไม่ได้นานถ้าคุณขายไม่หมด3 วันเริ่มแย่4 วันนี่เริ่มไม่ได้แล้ว5 วันนี่เลิกขายเพราะฉะนั้นของก็จะเสียหายไป ก็เลยต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไงให้ไอ้ละมุดเนี่ย แปรรูปผลิตภัณฑ์ หรือทำยังไงให้มันมีค่ามากกว่านี้ ก็เป็นโปรเจกต์ของกรมพัฒนาชุมชนในโครงการหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนะฮะ แล้วก็ได้รับคำปรึกษาแนะนำนะครับจากมหาวิทยาลัยราชมงคลสุวรรณภูมิด้วยนะครับก็ส่งอาจารย์มาช่วยกันดูช่วยกันพัฒนาตัวนี้ขึ้นมา ผมเองเนี่ยส่งลูกสาวผมไปเรียนทำไอติมเลยนะเพื่อที่จะมาทำตัวนี้ ผมจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว 100% ธรรมชาติเลย มันทำให้เกิดความละมุน หอมกลมกล่อมแล้วปรากฏว่ามันเข้ากับความหวานของละมุดได้อย่างดีพอทำได้ปุ๊บก็เลยเกิดการเอามาทำเป็นไอศครีมละมุด100 ปี คำว่าไอศครีมเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ sensitive มีนมมีการปนเปื้อนได้ง่าย อบต.บ้านใหม่หรือตำบลบ้านใหม่ของเราเนี่ย เรามีโรงงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนมีเครื่องมือเครื่องจักรครบเพื่อให้ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยสามารถที่จะ ใช้บริการได้นะครับคนนอกชุมชนผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนต่างๆทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือจังหวัดก็มาใช้ได้นะห้องนี้เป็นโครงการของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นโครงการนำร่องคือไปวางห้องไปทำพวกนี้ก็ต้องปรึกษาสาธารณสุขดูแบบดูแปลนอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะเพราะว่าชาวบ้านไม่มีองค์ความรู้แม้กระทั่งหน่วยราชการเองเนี่ยจะไปทำอย่างนี้นะคิดไม่ออกนะเขามีระดับเลย1 2 3นี่น้ำชักนี่ยังไงล้างมือเข้าออกมีห้องมีใส่เสื้อมีหมวกคลุมกระบวนการผลิตต้องเสื้อกาวเสื้อขาวทุกอย่างต้องเป็นสแตนเลสหมดทั้งหมดคือกระทรวงสาธารณสุขแล้วโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหลักทำให้ไอ้ห้องเนี่ยมันเกิดขึ้นถ้าไม่ได้สาธารณสุขจังหวัดเข้ามาช่วยเนี่ย โทษทีนะ คุณอีกชาติหนึ่งคุณก็ไม่ได้ พอห้องมาตรฐานมันเป็นโรงงานผลิตมาตรฐานสินค้าที่ผลิตแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าจะต้องไปตรวจจากหน่วยงานไหนเช่นเซ็นทรัลแลบที่เราก็มีการ co กันอยู่ก็ส่งไปตรวจพอเขาตรวจแล้วเช่นไม่มีการปนเปื้อนผ่านอะไรต่างๆ ก็สามารถขอไปอย.ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เลยง่ายมันจะเป็น auto อัตโนมัติเลยนะ งานสำคัญของเราเลยนะครับคือการเข้าประกวดในโครงการ Knowledge Based OTOP ปี 2565 ซึ่งเป็นโครงการพัฒนา สินค้าชุมชนหรือ OTOP ต่างๆด้วย องค์ความรู้และนวัตกรรม แล้วเราชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศ หัวใจสำคัญเลยที่เราชนะ คำเดียวสั้นๆ เพราะเรามีโรงงานผลิตและเราได้มาตรฐานอย.
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุดนะฮะ เราไปได้รางวัลที่ลิสบอนโปรตุเกสคือเรียกว่ารางวัล ออสการ์อาหารโลกหรือว่ารางวัลกูมองอวอร์ดนะกูมองอวอร์ดเขาจัดมา30 ปีแล้วนะก็เป็นงานถือว่าเป็นงานระดับสากล นะฮะแล้วก็เขามีหลายสาขาไอศกรีมก็เป็นสาขาหนึ่งนะครับเราต้องทำเป็นเล่มให้เขาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ละมุดไม่มีค่าการพัฒนานะครับกระบวนการผลิตต่างๆชุมชนได้ประโยชน์อะไรนะครับเด็กเยาวชนลูกหลานคนเฒ่าคนแก่ มาตรฐานอย.หรือมาตรฐานต่างๆกระบวนการที่เราได้รับรางวัลมาหลังจากที่เราได้รับรางวัลแล้วพูดถึงเลยนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์เรามากเลยนะครับปรากฏยอดออเดอร์เข้ามาทะลักตอนนี้สต็อกละมุดที่มีอยู่เหลือประมาณไม่ถึง10 กิโล หมด เดิมเนี่ยชาวบ้านเวลาผลิตสินค้า รัฐไปพัฒนาเขาเนี่ยใส่งบประมาณเข้าไปทั่วประเทศเลยผลิตสินค้าอาหารขนมอะไรต่างๆแล้วเนี่ยท้ายสุดชาวบ้านตายเรื่องอย.เพราะว่ามันขอไม่ได้มันต้องมีสถานที่ผลิตไง ชาวบ้านไปลงทุนก็แพงหลายๆแสนบาทบางทีบางผลิตภัณฑ์เป็นล้านบาท ถ้าชาวบ้านผลิตแล้วขายไม่ได้คือเจ๊งเลย พอเจ๊งแล้วหมดแล้วคุณจะไปผลิตอย่างอื่นคุณก็หมดกำลังใจเพราะคุณต้องเป็นหนี้อ่ะ คือให้มองว่า ไอศกรีมละมุดเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นโมเดล เราสามารถ ผลิตสินค้าอะไรก็ได้แต่เราต้องมีมาตรฐานมันจะทำให้เราไปได้ไกลขายที่ไหนก็ได้ มาตรฐาน GI ก่อนนะ เสร็จมาได้มาตรฐานการผลิตในห้องโรงงานผลิตของชุมชนมาได้มาตรฐานการผลิตอย.นั้นมาตรฐานเห็นไหมเป็นเรื่องสำคัญของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนในทุกๆระดับ ชาวบ้านมีรายได้มากขึ้น รัฐแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเพราะฉะนั้นทุกตัวชี้วัดหรือ KPI ของมันเนี่ยผมมองว่าโปรเจกต์เนี่ยตอบโจทย์ที่สุด ตอนนี้ใครสั่งไอศกรีมละมุดโทษทีนะ คุณเตรียมตัว waiting list เข้าคิวรอไปถึงเดือนตุลาแล้ว ไอศกรีมละมุด100 ปีบ้านใหม่ อร่อยระดับโลกนะครับรางวัลกูมองอวอร์ดที่โปรตุเกสนะครับ